สวัสดีครับ แรงงานไทยในใต้หวันนะครับเนาะ ช่วงนี้หน้าหนาว มาแบบจัดเต็มทั้งลมทั้งฝนครับผม <laughs> ไปมื้อนี้สิพาเฮ็ดแนวกินครับ เดี๋ยวสิพากลับไปห้อง ไปเฮ็ดแนวกินกันเนาะ นะครับ มาหาวัตถุดิบ
ปลาหมึกก็มีด้วยนี่
หาเฮ็ดแนวกินแลงครับผม
ลูกชิ้นมีด้วยนี่
โอ้ ลูกชิ้นหมู 25 บาท
นี่ตอน
แพงบ่ได้กิน สิเอายี่ห้อหยังล่ะบัดนี้ ฮะ โอ้ เบียร์น้ำส้มของไทย เพียบว่ะ ซื้อนี่ไปถูขี้ไคลมัน แจม นี่ครับ ก็มียาสีฟันไทย แป้ง มานะครับ พ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ เบิ่งเด้อ ผู้หนึ่งรินเหล้าให้กันแล้ว โอ้ย สุดยอด จวดนำกันเนาะพี่น้อง สุดยอด สุดยอด นี่มาจวดนำกันเด้อ นั่นเห็นบ่ แกสวน เหตุผลที่ผมพากย์ตอนนี้ก็คือไมค์ผมมันฮ้างเนาะ ก็เลยพากย์ไปอีกเทื่อนึง เสียงที่บ่ได้ยินเนี่ย เฮ็ดผัดกะเพราแล้วก็เว้ากันละ เว้านัวหัวม่วนกันไป เพราะว่ามื้อนี้ มื้ออื่นเช้ามันเป็นมื้อหยุดเนาะ รีแลกซ์ รีแลกซ์กันไป นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห้องนอนเนาะครับผม นี่ห้องนอนซุมผมนะ นอนนำกันอยู่สามคนเนาะ นี่ผู้หนึ่งนอนห่มผ้าอยู่ โอ้ย หนาวสั่นวึ่นๆ วึ่นๆ อยู่เลย ส่ำนี้เนาะ เบิ่งชุดทำงานผมเนาะ ชุดเฮ็ดเวียก เบิ่งโลดดำปานใด งานที่คิดกับงานที่ทำที่มันได้ เบิ่งเอาโลดบัดนี้ นี่ฮอดขั้นตอนเฮ็ดผัดกะเพราของเพิ่นละ อันนี้สูตรของเพิ่นเด้ สูตรขอนแก่นเด้ เพิ่นเป็นคนขอนแก่นเนาะ ให้เพิ่นเฮ็ดเนาะ คือปวนแหละ เขย่ากระทะแบบว่ามันเซฟเว้ยบัดนี้ ผัดกะเพราเฮ็ดเสร็จแล้วครับ เหลืออีกเมนูต่อไปนะครับผม
เดี๋ยวเขาก็จะถามว่าข้างๆคืออะไร
ข้างๆกินเหล้าเรา
นี่ ผมสิเฮ็ดพริกราดปลาครับผม
ลิ้น
ผมสิเฮ็ดพริกราดปลาครับ ไว้มากินนำกันเด้อ ตอนแล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่นะครับ กินได้บ่เนาะ <laughs> แต่ว่าอ้ายเพิ่นกินอยู่เด้อนี่ <laughs> เอา บัดทีนี้ครับผม ขอปิดท้ายในคลิปนี้เนาะ อันนี้ไมค์ก็พังละ ขอปิดคลิปนะครับมื้อนี้ ฝากซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อ พี่น้องทางไต้หวัน แรงงานต่างชาติที่มาลำบากนำกัน ขอให้ทุกคนสู้ๆ นำกันเด้อ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย